ผมเข้าใจ
คุณจะแก้ได้ไงองคุลิมานกลับใจนี่องคุลิมานทำเท่าไหร่
พระอาจารย์นี่
นี่จะเป็นคู่โชคลาภใหญ่เลยเนี่ย
ตัดเลยจากคู่พระคู่โจร
อาตมาก็วาสนาเขาทำไม่ได้พลังจิตเขาทำไม่ได้ก็จริงแต่มันมาพลิกเอาตอนเสวยครับไม่งั้นคนก็จนหมดโลกที่เกิดมามันก็ไม่มีใครรวยเลยสิ
อันนี้คือหมายว่าต้องรอเวลา
รอแล้วมันมาแล้วดาวศุกร์มันมาแล้วอนาคตมหาโภคะเขานี่แต่อายุ32แล้วเข้ามาแล้ว
เข้าเมื่อไหร่ ก็เข้ามาเพิ่งจะเข้ามาปีเดียว
ก็ปีแล้วอะมึง
ปีเดียว
กินข้าว
และตัวนี้นะดาวพุธนี่ไง
รอม
ถึง42นี่ไง เนี่ยเห็นไหมดาวพุธนี่อยู่แล้วดาวพุธเป็นอะไรมรณะนี่ไงอาภัพ ช่วงเสวยเนี่ยมาเนี่ยเขาก็รู้สึกว่ามันไม่เป็นไปตามแผนมันอาภัพทำอะไรไม่ก็สำเร็จ นี่มหาอุบาทภริยังได้สิ่งของได้อะไรมาก็รู้สึกมีแต่ปัญหา ได้เมียมือสองก็ได้ทางนี้บอกว่าเมียมือสองก็มีนะ
15,000แล้ว
เนี่ยภริยังมหาอุบาทอ่ะ และเป็นพยายะเนี่ยเห็นไหม ได้คนนั้นเลิกคนนี้ได้คนนี้เลิกคนนั้นอะไรสารพัดอ่ะเพราะว่ามีตำหนิแล้วนี่
อ๋อมีตำหนิใช่ไหม เนี่ย ได้สามนี่
1กับ2อ่ะ คู่กิจวัตรประจำวันเห็นไหม เห็นยัง
ใจเย็นๆร่ม
คู่จันดับ
เขาพูดจันดับก็ได้ส่วนหนึ่งก็เงินทองของเงินขาวก็หมุนเงินจันดับใช้เงินไม่พอจ่ายอะไรก็แล้วแต่
แต่ว่านั่นเป็นวาสนาเขาจะเป็นแบบนั้น
นะ เขาสร้างมาอย่างนั้นเขาสร้างมาอย่างนั้นเพื่องั้นคือสร้างมาปุ๊บแต่มันกลายเป็นได้คู่ที่มีตำหนิมาเอาบาทเนี่ยเพราะนั้นแล้ว ก็ผ่านมาหลายคนแล้วก็ได้พูดอย่างเงี้ยเพราะมันเป็นปูติบูดเน่าไปก็เปลี่ยนใหม่บูดเน่าไปก็เปลี่ยนใหม่แล้วแต่เขา เนี่ย แต่เขาก็มีเสน่ห์อยู่ดี2 3 2 3
รอ
2 3 2 3คือมีเสน่ห์คบไปคบมาเดี๋ยวคนนั้นก็อ้าวคุยกันรู้ใจกันอ้าว
ณเดชน์
ฮะ
ณเดชน์
อะไรนะ
ลูกน้องเธอมันได้นี่อยู่แล้วธรรมดาที่ไหนล่ะ
ไม่รู้นะนี่ก็อ่านตามดาวให้ฟังนะว่า
พี่
แล้ว
มันเป็นยังไง
มันเป็นยังไงน้องมันก็ใกล้เคียงอะ
เหมือน จะช่วยแม่ยังไงไม่คือช่วยได้แต่คือเขาช่วย
ตอนนี้มันยังช่วยไม่ได้เดี๋ยว
ย
ตัวเองก่อนนะ
นี้
ัง
เนี่ย
ตอนนี้มันช่วยยังไม่ได้บอกแล้วไง
สี่เองก็ยังเป็นมรณะอยู่
มันเพราะว่าบอกแล้วว่ายิ่งปีนี้เนี่ยกาลกินีเข้าไปเนี่ยโอ้ย
อืม
คู่พระคู่โจรอีก
เข้ากรรมเก่าเขาเนี่ยก็เลยกลายเป็นคู่โจรคู่พระนั่นแหละมันแทนที่จะเป็นคู่โชคลาภใหญ่ไม่เป็น
บอ
อ่ะ และอาลีตัวนี้มันมาขวางอยู่
รอ
เราจะแก้ความเชื่อมั่นเขาให้มาได้ถ้าคุณไม่ได้อบรมธรรมะ ยากมันแก้ไม่ได้
เกือบ แค่เกือบเกือบ
แก้ไม่ได้ เนี่ยอารมณ์เขาตอนนี้ไม่ถึงว่าอารมณ์นะมหาโจรนี่นะอัตตาที่เขายึดมั่นไว้นะนี่อาภัพ เนี่ยตัวเขาคิดของเขาเองปรุงแต่งคิดเขาว่าเขาอาภัพ
แต่ว่าปีนี้สี่เขาไปอยู่ธงชัย
อะไรสียุงไทยปีนี้ไหนสียุงไทยสีตัวนี้
เลขอะไร เอ้ยเอออยู่ตายฟ้า
ราชา นะสีไม่เกี่ยวมันมาจากตัวนี้เลย
อ๋ออ่านเก่า
กรรมเก่าของมันระบุว่ามันต้องล็อกไว้ตรงนี้เสียเทียนเป็นราชาเนี่ยขนาดใน46ก็คือโอเคเนี่ย46เนี่ยมันก็คิดการใหญ่ก็ได้คิดจะทำงานใหญ่คิดอะไรมหาโภคะไงคิดด้วยตำด้วยตัวเองได้ยอมเหนื่อยแล้วก็ได้เนี่ยสังคมบีบเขาทำแล้วก็ได้เนี่ยชี้มาแล้ว6ก็มหาโภคะสักกะนี่เขาก็คิดทำเรื่องที่ดูแล้วมันก็เริ่มฝังใจแต่ฝังใจก็ทำแต่ผ่านมาตั้งกี่ปีแล้วเนี่ยสี่มันบอกอ่ะ
ลืมหลับ
มีแต่
4 ปีแล้ว5 ปีแล้ว
นะเนี่ยมีแต่ตัวเนี้ย
เลขสอง
ผ่านจริงๆนี่เราไม่รู้แต่รู้ว่าตอนเนี้ยปีที่แล้วก็ได้ เนี่ย4 เจอ 2เจอคู่ใหม่แล้วก็ได้เนี่ย นี่4 เจอ
เอ้ย
2 ติดนาน
ก็ยังคู่เขาก็ยังเหมือนเดิม
คนใหม่ไง
ก็มันเป็นกรรมเขาเลยคิดมาอย่างนี้
กรรมเขายังไงก็เจอคนใหม่ก็จะเป็นคล้ายๆอย่างเงี้ย
ก็แบบเนี้ย ก็เป็นอย่างเงี้ย
กรรมเขาแหละ
ก็คือตอนนี้
ต้องมีคู่หลายคน
ก็ยังช่วยแม่ไม่ได้เพราะตัวเองก็จะตายเอาอยู่
ยังยังยัง
ถูกต้องแต่ว่ามันอยู่ในช่วงที่ว่าถึง52แล้วยังไงก็ช่วยได้ถ้าคุณจะให้เขาช่วย เพราะเสาจากกากินีปุ๊บเดี๋ยวมันก็เปลี่ยนเป็นสีอื่นเช่นสมมติเราไปอีกปีหนึ่ง
เราต้องรอให้เสาเปลี่ยน
อันนี้ไงนี่ไง
นี่ แต่ห้ายังจารีนีอยู่นะ
อ่า
นี่ไงเนี่ยจับบวชได้เลยไงเขาจะร้อนรนแล้วเนี่ย
อ่าเปลี่ยนแล้ว
ดาวราหูไงวุ่นวายสับสนวุ่นวายอะไรสารพัดโอ้ยอะไรนักหนา
นี่ปีหน้ายัง
ปีหน้าเนี่ย
อ่า
อายุ34เนี่ย เต็มตัวเลยว่าจับบวชเลยเนี่ย
กลับบวชได้ละ
เอ้าเพราะ5กับ2นี่มันเป็นรากฐานอะไรมั้ย กาลกินีไงมันจะนี่มันจะเริ่มคิดนอกกรอบแล้วไง พอได้อบรมเนี่ยธรรมะนี่มันเนี่ย พระราหูนี่จะมีธรรมะเป็นพื้นฐานหมด
อืม ราหูครับ
จะแก้ต้องแก้ด้วย บวชก็เขาถึงเรียกเนกขัมมะไงบวชเนกขำไง
5 1 1 4 4 4 4 4 4
โอ้ ให้เขาบวช
ก็สัญญาประชาสัมพันธ์ตัวเองทำให้ตัวเองกลับให้ดีขึ้นก็ได้
ตัว 4 ตัว
ก็ชวนเขาบวชเหมือนแบบว่าชวนบวชเล่นบวชหัวเหมือนพุทธเหมือนปกติแต่แหละก็แล้วเดี๋ยวเขาก็จะไปเอง
ก็อายุครบยังบวชยังเคยบวชยังอะไรแล้วแต่ดิมันยังไม่เคยบวชเนี่ยบวชหน่อยดิพรรษาหนึ่ง
เอ อ เออลองไหมลองไหมไปไหมอะไรอย่างเงี้ยถ้าเบื่อมากๆแล้วอ่ะ
นะมันอยู่ที่เราอยู่ที่เราคุย
เอออยู่ที่พันธุ
นะ
พันธุพันธุ
อยู่ที่พันธุ
อืม
ก็ส่วนหนึ่งพันธุนะ
พันธุอ่ะ
แล้วพันธุกษัตริย์ชะด้วย
อ่า
นี่ไง
พันธุ
นี่ไงคุณต้องใช้อะไรนี่ อธิษฐานแล้วไม่ได้แก้ตัวเนี้ยเนี่ย
อืม
ยังไม่ได้แก้คำมั่นนี่อยู่ยังไม่ได้แก้เลย
มัน
แก้บนยังไม่เลยอดีตชาติแก้ยังไม่ได้แก้เลยนะนี่บอกให้
ไม่อดีตชาติหรอกชาตินี้แหละ
นะ เนี่ยนี่4 3นี่4 5นี่เห็นไหมศึกษาระเบียบจัดระเบียบชีวิตใหม่หมด ถึงเวลาแล้วเนี่ยบอกปีเนี้ย5 3 14ปุ๊บไปบอกเลยทำล้างซวยเลยบอกก็ได้ล้างซวยก็ได้ มันทำมาแล้วเท่าไหร่กี่ปีถามดูสำเร็จไหม อ้าวจะทำไงล้างซวยก็บวชครับ
ล้างสวย ไปหน้าบอกเลย
บวชได้เลยล่ะล้างซวยเลยแล้วทีนี้พอทีนี้ปุ๊บนะ
ไปบวชด้วยกันเลยสองคนพี่น้องอะ
แล้วของผมมีเจ็ดแล้ว
แล้วมันก็จะเริ่ม
ก็สองคนพี่น้องไง
และ นะแล้วจะเริ่มดีขึ้นแน่นอนเลยนะและตัวนี้แหละถึงจะเอามาช่วยแม่ได้แล้วเขาบวชปุ๊บเขาจะรู้พระคุณแม่ขึ้นมาอีกนะ
นะ
เพราะมันเอื้อกันได้ระหว่างตัวเจ็ดของเขาก็เป็น มันสวยอ่ะ
อืม
แต่ว่าไม่เชื่อมั่นตัวเองเท่านั้นแหละ
ไม่ใช่ไม่เชื่อมันเขาเป็นคนโลเล
ก็มาจากตัวนี้ไงตนุมาจากพยายะแค่นั้นแหละไม่ได้ร้ายแรงเพราะไอ้นี่
อริไง
ไม่ได้ไรแรง
มันดาวจันทร์จันทร์มันเพ็ญจันทร์ดับ เวลาเขาดีๆมันก็อันนี้ขึ้นมา
เอ็นโอนเอ็นแล้วแต่อารมณ์
นั่นก็ส่วนหนึ่ง
<laughs> เดี๋ยวก็ขึ้นเดี๋ยวก็ลง
พอเราบวชแล้วเป็นไงนี่ดูนี่ไงพลังจิตเขานี่ไง
ก็จะแข็งขึ้น
พลังจิตเขาจะแข็งขึ้นเพราะมันเป็นการดุมพระถ้าได้ทำงาน
อืม
นี่ไงได้ดิ้นรนเพื่อชีวิตตนเองแล้ว
อืม
นี่ไงสองเจอสามเนี่ยพอปีนี้ปุ๊บเนี่ยมันจะเจอแล้วเนี่ย ถึงจะทำให้ตัวเองเนี่ยมั่นคงขึ้นสองมาเจอสามสามก็ต้องมาเจอสี่นี่ไงปรับพฤติกรรมใหม่ นี่ เราไม่แก้แต่ต้นในพลังจิตเขาไม่มีทางเข้มแข็งเลยเพราะตัวนี้มันบอกตนุความจำได้ความหมายรู้ก็คือเขา <laughs> พยายะ ไม่มั่นคงไม่แน่นอนเลยเป็นมหาอุบาทอีกสักซ้ำ คุยกันได้ไม่กี่ทีก็หงุดหงิดแล้ว เนี่ย นะแก้ตามนี้ฮะ
ก็คือตอนนี้ ช่วยตัวเองก่อน
ถูกต้อง
ถูกไหมต้องช่วยตัวเองก่อนนะไม่งั้นช่วยแม่เองช่วยไม่ได้
ไม่
ยังช่วยตัวเองแต่ว่าถึงว่าจะต้องช่วยตัวต้องผ่านอย่างนี้ก่อนไง
ยัง แต่พูดถึงว่า
แต่ว่าคนนี้มีแนวโน้มว่าสามารถ
สามารถเข้าไปพูดคุยต้าอวยกับแม่ได้
ใช่
เออโน้มน้าวจิตใจของแม่
แต่โน้มน้าวยังไงก็ตาม แม่มันเป็นมหาโจรเป็นมหาอุดด้วยไง
มหาโจร
อืมเนี่ยแหละ
หนักที่สุดอยู่ตรงนี้
เนี่ย จะเปลี่ยนยังไง
เราต้องใช้ค่อยๆ
แต่คนนี้เมื่อบวชแล้วรองรับอารมณ์ของแม่ได้
อืม
เพราะเจ็ดของเขานี่ เป็นขันธ์ห้าเขานี่ขันธ์ห้าของแม่ก็ดาวเจ็ดเหมือนกัน เห็นยัง นี่ไงเอาขันมาดูสิ
ครับ
เจ็ดเขากาลกินีกาลกินีปุ๊บก็ยอมได้ ถ้าได้บวชแล้ว ความอดทนพอแล้วกันแม่บ่นแม่เบินอะไรโอ้ย ก็ถือว่ากรรมถือว่ากรรมพอได้บวชเรียนปุ๊บถือว่ากรรมนั่น
อาจารย์และผมช่วยได้ไหมครับแต่ผมไม่ได้อยากรู้ผมช่วยเขาได้ช่วย
ช่วยใคร
แม่เนี่ย
อืม
ช่วยแม่แล้วก็เอาเติ้ลใส่เข้าไป
ลองนิดนึงยังไง
ใส่เติ้ลลงไป
เติ้ลอยู่ไหนวะ อันนี้หมวยอันนี้หมวย
เนี่ยแหละ ที่ผมพูด
เติ้ลไปไหน ดูใหม่แล้วกัน นะ เติ้ล อ่ะ
63
63อ่ะคู่มิตร
พอได้อยู่ 61 พอได้นะ
โอเค 61 คู่สมพลโอเค67นี่แค่นั้นแหละ
ยังไม่ได้
ช่วยได้ส่วนหนึ่ง67ไงคู่ ชอกช้ำระกำใจไง
แต่
แล้วใครลอกช้ำเราเนี่ยไง
ใช่เพราะเราเป็นแบบนี้
เราเป็นอริไง แล้วจะหงุดหงิดขึ้นมา แค่นั้นเอง เขาบอกว่าถ้า6กับ7เขาเรียกคู่วัฒนาการ
67
พัฒนาการ การพัฒนาการเท่านั้นที่จะทำให้เกิดความสำเร็จขึ้นมา เห็นไหม แม่ กับเรานานๆปุ๊บจะทำให้เราเกิด มหาอุบาทอัตตาหนักเข้าไปอีก
มันก็ไม่ดี จะทำให้เราเกิดทิฏฐิก็ไม่ดี
ถูกต้องนี่ส่วนหนึ่ง
นะ
แต่มันไม่ใช่แก้ไม่ได้แล้วหกของเราเป็นอะไรของแม่ เป็นทาสาก็ยอมเหนื่อยให้แม่ และเป็นมหาภูคะสักกะให้แม่ นี่ไง
ก็เป็นล็อกเป็น
เขาก็อยากจะให้เราได้ดีนะแต่เราฟังแล้วเรารำคาญก็ได้ชอกช้ำระกำใจก็ได้สะเทือนใจก็ได้เพราะเป็นอริ นี่ไง แค่นั้นเองอยู่ตรงนี้แค่นั้นน่ะถ้าเราถอยดาวศุกร์ของเราออกมันหน่อยอย่าไปคาดหวังมาก นี่ ตรงนี้ก็หดลงทันทีอริ ความไม่เชื่อมั่นตัวเองก็หดลงทันที เห็นยังเอาหกมาดูเลยมาช่วยได้นี่มันก็อยู่ที่ตัวเองเท่านั้นเป็น ผู้สหายตัวเองเท่านั้น ตนแลเป็นที่พึ่งแห่งตนอย่างนี้ตัวนี้ก็อันเดียวกัน
เขาไม่มีตัวอื่นมาพูด
แล้วเราสามารถช่วยแม่ได้ไหมบอกช่วยได้เลยเอาดูหกเราสวยๆไหม4 5 6 6เป็นมหาจักรอย่างนี้ เขาเรียกว่าเวลาจักรมันเดินถูกไหม เดินครบรอบครบรอบครบรอบก็คือบ่อยๆกว่าจะหมุนครบรอบ แล้วหกก็คือการเดินทาง
6 6 6 6
การเดินทางเห็นดาวอุกกาบาตดาวหางคนนั้นวิ่งไหม ดาวแห่งการเดินทาง ทางเดินของเรามองอนาคตแล้ว ต้องคอยเป็นลบเล้าเพราะวัฒนาการกับแม่ให้บ่อยๆโน้มน้าวเขาบ่อยๆก็แค่นั้นเอง แล้ว ฟังจากแม่อันไหนที่ไม่ดี ก็เหมือนทุกหูซ้ายออกหูขวาปล่อยผ่านไป
แต่จริงๆผมที่ช่วยได้น้องน่าช่วยมากกว่าถ้าเกิดเขาปรับแล้ว
ถ้าเขาปรับแล้วคือเขาเจ็ดเขาเป็นมหาอุดกับมหาอุดขันเขา
เพราะว่าตัวเขา ตัวเขาเข้ากันได้
เข้ากันได้ แต่ขันน้องเราเนี่ยมันเป็นกาลกินี เห็นไหมต้องแก้ตัวนี้แค่นั้นเอง และแก้ความลวนเลของจิตอารมณ์เขา ถ้าไม่บวชไม่มีสิทธิ์แก้เพราะไม่ได้ฝึกตัวเองเลย บวชปุ๊บมันได้ทำเลยแล้วรู้เลย แก้ยังไงแก้ยังไง
อืม
และขณะเดียวกันเราก็อ่านแผนภูมิให้เขาฟัง
โอ้ย
อ่ะแล้วของเติ้ลนะคะเรื่องชื่อ
เออดีแล้ว
นะ
สกุล
เต้นทายไปแล้วไง
ออกแล้วเหรอ
ทายไปแล้วทายไปแล้ว
อ่ะงั้นของ
อ่ะ ของใคร
น้องชายเติ้ล
น้องชายเติ้ล
ชื่ออะไรวะผมไม่รู้
เอาช่างมัน
ฮะ
ผมไม่ชื่ออะไรผม
ไม่เป็นไรเอาลูกเราดีกว่าหมวย
ไม่รู้เหรอ
เออเอาของพี่หมวยนะ
อ่ะอ่ะอ่ะของหมวยนะ
มันจะได้เห็นจะแจ้งหน่อยหมวยอยู่ไหนวะ
มาผมชอบมาผมชอบเล่นแล้วมาได้เวลาได้เวลาได้เวลาใส่แล้ว
นี่หมวยอยู่นี่
อ่ะของลูกสาวนะคะ
นี่หมวยนะ ลูกสาวนะวันที่
17
17
เดือน 05
ทับ 05ทับ
ทับ2541
2541ทับกี่โมง
เกิด ตี 1:20
01.20 นะเกิดวันเสาร์ เสาร์เป็นอะไรในนี้มีบอกไหมไม่มีบอกไม่เป็นไรเห็นไหม ตำแหน่ง ก็คือ ต้องขนขวายเองตัวเองทำเองอะไรเองหมด อะไรมา
สาม
3กับ3เขาปีขานเราก็ปีขานนี่เข้ากันด้วยธาตุ สมองความคิดเหมือนกัน4กับ2ก็เข้ากันได้เป็นคู่มิตร7กับ3คู่เสี้ยนศัตรู นี่ไง เขาเรียกคู่เสี้ยนศัตรูแล้ว
อ่ะ
แล้ว3ของ7ของเขายิงไปเป็นอะไรเป็นอริกับแม่
นี่ไง
นี่ไงสร้างปัญหาแล้วไง7จริงๆเขาเกิดมาบอกว่าเป็นราชาคนนี้เก่ง ค่อยๆสั่งสมความเก่งยิ่งโตยิ่งเก่งยิ่งโตยิ่งเก่งเขาจะมองอะไรทำอะไรได้ชีวิตเขาจะหวังพึ่งแต่เขาขาดความเชื่อมั่นในตัวเองเท่านั้นเอง เพราะเหตุผลอะไร แม่ ไปให้เขาเกิดเดือนนี้ตัวนี้มันเลยกลายเป็นนี่ก็ส่วนหนึ่งนะเนี่ย
เป็นอริกับแม่เขา
ที่เขาเป็นอริกับแม่ไปเลยเนี่ย เห็นยังทิฏฐิของเขาเกิดขึ้นทันทีเลย
นั่น37
ตอนมาชนกับแม่ปุ๊บนี่ทิฏฐิเกิดขึ้นเลยสั่งสมมา เนี่ยเป็นมหาอุบาทภริยังเห็นยังสิ่งที่เขาได้รับจากแม่มาเขาคิดไปทางลบหมด
อืม
ดื้อไปเลย คิดไปทางดื้อเลยเรียกว่าดื้อไปเลยก็ได้แล้ว
ไหน
เขาก็คิดว่าตัวเขาอาภัพ
คนโต
เนี่ยเลยเนี่ยความเป็นอยู่เขาเลย
ทำไม อ๋อมันเป็นห้าเป็นมรณะเหรอ
ห้ามเป็นมรณะนี่ความเป็นอยู่เขาเขาบอกเขาอาภัพ อาภัพญาติพันธุอาภัพอาชีพการงานที่เขาอยากจะทำ นะโอกาสจังหวะเวลาไม่เอื้อเขาเลย เนี่ยเขาปรุงแต่งไปเองเลย คนนี้เนี่ยคิดอย่างนี้เลยไปทางลบเลย
เพราะเป็น กาลกินี
มาจากแม่ก่อนแหละ
อ่าเป็นมรณะ
แม่นี่ส่งให้เขามาเป็นอย่างนี้เดือนที่เขาเกิดจิตอารมณ์เขาเนี่ยนะตนุ มันมาเป็นกรรมะแต่มันเป็นดาวจันทร์มันอ่อนที่บอกจันทร์เป็นทิฏฐิคิดอยู่นั่นแล้วมันเจอคำว่าอุบาท ฝังไว้ นะสิ่งที่เขาได้รับมาเนี่ย เวลาแต่งงานก็ตามนะคุยกับ สามีได้ไม่กี่คำเดี๋ยวเรื่องเสีย เพราะมาจากตรงนี้ ขันธ์ห้าเขาเป็นดาวเสาร์เห็นไหมขันธ์ห้าเขาก็เหมือนแม่ จริงๆเขาเก่งเหมือนแม่ มีความรับผิดชอบ
ขันเดียวกัน
ขาดความเชื่อมั่นเท่านั้นเอง
อะไร ความเชื่อมั่น
อลิตัวนี้ขาดความเชื่อมั่นสับสนวุ่นวายในอันนั้นของเขาในจิตอารมณ์เขาทันทีเลยนะ7 5นี่ไงเห็นไหม
ผู้พระโจร
ผู้พาผู้โจรยืดเยื้ออาจยืดยาซ้ำซากซ้ำเซเบื่อหน่ายขึ้นมา อยู่กับแม่แล้วเกิดแต่ความเบื่อหน่ายไม่สามารถแปลงตัวนี้เพราะมหาบท5นี่มันใหญ่ มันก็ได้เชื้อมาจากพ่อ พ่อคนนี้หรือเปล่า นี่เลยเพราะพ่อก็มหาห้ามรณะไงพ่อ
พ่อเหรอ
ถ่ายมาให้เขา เนี่ยตัวนี้ครบรอบที่พ่อเขาเป็นเขาก็มารับวาสนาเขาเลยเป็นอย่างนี้ รับเคหังเนี่ยอาชีพการงานที่เขาอยู่เขาไม่ดูแล้วมันไม่มั่นคงไม่สะสวยเลยทำอะไรแล้ว รู้สึกว่ามัน มองไปแล้วยังไม่เห็นทิศทางเลยว่าจะทำอะไร เนี่ยเขาจะไม่รู้ทำอะไรเลยและ
เขาไม่มีความ
นี่อัตตาเขาเป็นมหาโจรเห็นไหมและเป็นกาลกินีเสียเห็นไหม
เสียหมดเลย
เป็นพยายะเลยมั้ยเนี่ยนี่เสียหมดเลยเนี่ย
ใช่
สังคมที่เขาอยู่บีบให้เขาคิดไปอย่างนั้นด้วย เหมือนอาภัพไม่พอแล้วจิตอารมณ์ที่เขายึดมั่นไว้เป็นมหาโจรเป็นพยายะเสียอีก
พบเพื่อนเสีย
ไม่อาจารย์อ่านว่าจิตอารมณ์ครับ
อะไรนะ
ไม่อ่านว่าเป็นบารมีไม่ให้แถวบารมีไอ้ตัวเสีย
แถวบ้านมีไหนสี่
อัตตาอ๋ออัตตาคือ
นี่อัตตาเขา
สหัสชะไงสหัสชะก็
อัตตา
เวทนาเสวยอารมณ์ไง
คือการพบ
งาน
มันปรุงแต่งไปปรุงแต่งว่าตัวเองตอนนี้มันคิดว่าตัวเองอาภัพแล้ววาสนามันเดิน นะวาสนาอาภัพอาภัพปุ๊บตัวนี้ก็ปรุงแต่งไปเลยปรุงแต่งไปทาง
ป่า
มหาโจรเลย เอาแต่ใจตัวใจร้อน ขี้หงุดหงิดขี้โมโหไปทางนี้เลยแล้วพูดจาก็หลงพูดไม่เพราะเลยอย่างนี้พูดทีวงแตกเลยก็ได้ พูดคำไม่เพราะนี่เดี๋ยวไหลมาเป็นชุดๆๆๆเลย เพราะมันตรงกับหินะ ในส่วนของสมองความคิดกำหนดรู้หมายพูดคำพูดออกมานี่สังคมที่รับรู้ ถ้าบังคับตัวเองแล้วพูดเพราะแจ๋ว ถ้าบังคับตัวเองไม่ได้ วงแตก คำหยาบคำคายและพูดได้หมด เขาสามารถปล่อยออกมาเป็นชุดเลยเขาเรียกว่าปล่อยออกมาเป็นชุด
ซึ่งเป็นกาลกินีอยู่เดิม
เป็นการกินีไง
เดิมใช่ไหม
การกินีเดิม
สหัสชะนี้หมายถึงเพื่อนไม่ดีด้วยป่ะคะ
เพื่อนไม่ดีด้วยเพื่อนที่มันนอกคอก เพื่อนที่ไม่ตรงเกณฑ์ของมันเนี่ยก็เป็นถึงเป็นกาลกินีไงที่ชี้มา
แต่กับแม่นี่ไม่ได้เป็น
แม่เป็นอลีที่เขาฝังมาจากนั้นมาก็นั่นแหละถ่ายมา
อะไร
อลีกับแม่นี่มันมาก่อน
แต่ไม่ได้ชงใช่ไหมคะ
มันมาก่อนไม่ได้ชงเพราะอันนี้มันอันเดียวกัน
ชงไงเสือเสือ
สามกับสาม เสือก็เสือไงไม่แต่เสือ
เสือก็เสือเลยอันเดียวกันแต่ถ่ายอารมณ์ให้เขาไม่ดี ความจำ
จิตอารมณ์อ่ะ
ทิฏฐิ ทิฏฐิ ทิฏฐิอ่ะทิฏฐิคือความเห็น นะกับ ไม่ใช่ความจำความจำคือดาวสามเหมือนแม่ความจำนะ
ตนุ
จำคิดเดี๋ยวนะเห็นจำถูกละเห็นจำนี่ไปด้วยกัน
ครับ
คิดกับรู้
จำคิด
คือสมองเห็นกับจำเนี่ย
สอง
จากแม่ส่งมาให้เขาเนี่ย ตอนคลอดมาเดือนเขาเนี่ยมันกลายเป็นกรรมพฤติกรรมที่เขาจะทำทางชีวิตที่เขาเดินแต่พอมันปรุงแต่งเป็นวาสนาปั๊บมันกลายเป็นมหาอุบาทภริยัง นี่ไง สิ่งที่เขาคิดมันเป็นทิฏฐิทำให้เขาดื้อขึ้นมา ดื้อต่อต้านเพราะมหาอุบาทตัวนี้ ส่งมาให้เขา นะและอาตมาเขาวาสนาที่เขาเดินดันมาตก ปีนี้เป็นมรณะมหาบทมันแรงมาก เขาคิดยังไงก็ตามเขาต้องว่าเขาอาภัพอยู่นั่นแหละคิดอยู่นั่นแหละ นะ เอามาเดินชี้นี่ไง เนี่ยชี้มาเลยเอาพลังจิตเขาชี้มาก่อนก็เจอเจ็ดอีกแล้ว
ตั้งจิตเอาสองยิง
ย้ำมาอีกแล้ว
เจ็ดมาห้า
ย้ำมาเจ็ดอลิอีกแล้วนี่สองมาเจอเจ็ดเนี่ยอลิบังคับอ่านตัวนี้เลย
อนุสองมาเจอ
พลังจิตไม่หนักแน่นเลยทั้งที่ดาวเสาร์นะ ช้าเก่งจริงๆเก่งแต่กลายเป็นทำให้เหความเก่งเสียหมดเสียเพราะตัวนี้ จิตอารมณ์ตัวเองเลยบูดไปหมดแล้วมันได้เป็นครั้งเป็นคราวที่2 7แค่นั้นโอกาสจังหวะเวลาที่จะกู้คืนมันน้อยเจ็ดมันใหญ่ อยู่กับเขายืดเยื้อเลยพลังจิตตัวนี้ความไม่เชื่อมั่นตัวเองอยู่กับตัวเองนานพูดอย่างนี้แหละนี่ เจ็ดก็มาเจอห้าอีกท่านี้แต่เอาเจ็ดอ่านห้าเลยเพราะมีวอแหวนอยู่นี่สังขารปรุงแต่งมาทำให้เจอห้าก็ไป อาภัพ เราจะให้เขาอยู่ดีกินดียังไงแต่เด็กๆมาทำยังไงก็ตามมันก็ไปคิดว่าตัวเองอาภัพอยู่นั่น
ห้า
ขึ้นต้นเนี่ยคือดี แต่ ยังไงก็ตามสังขารปรุงแต่งว่า วาสนาเขาเดินแล้วอาภัพ ชี้มาแล้ว นี่แหละห้าก็มาเจอสาม เห็นยัง เจ็ดนาวังเจอห้าห้ามาเจอสามลาพังก็เป็นมหาหินะให้เขา
เทหังลาพัง
เป็นปูติให้เขาเขาถึงต้องแยกออกไปปูติ กรรมจะบอกให้เขาแยกออกไปแล้วเนี่ย
ดาวมหาพรหม
มหาพรหมบอกอีกแล้วแม่ตัววาสนาชี้บอกแล้วไปแล้วปูติถึงจะดีถึงจะเจริญ
เขาไปแล้ว
ดีแล้วไปแล้วดีแล้ว
เขาไปตั้งนานแล้ว
ไปแล้วจะเจริญขึ้นเจริญขึ้นยังไงสามก็ดูนี่ทางชีวิตเขาเลือกเดินเขา นี่นาวังเห็นไหมโครงงานโครงการอะไรที่เขาไปคิดเขาจะไปทำไปตะลุยเรื่องของเขาไปเอาดาวสามดูดาวสามก็บอกแล้วมนตรีที่พึ่งนะมนตรีที่พึ่งจะเป็นยังไงนี่
เจ็ด
ก็ไปเจอกัน จรลีไปแล้วก็จะไปเจอกันเองนี่ เนี่ยเอาสามมาเจ็ดมาชนกันเนี่ย
เจ็ดสาม
เจ็ดก็มาเจอสี่ไอ้เจ้ากรรมนายเวรพอดี เห็นไหมเจ็ดเจอสี่ปุ๊บบอกมหาโจรครับ คิด แต่มันทางลบคิดนอกกรอบและเป็นพยายะทำลายเขา
คือถ้าเกิดออกไป
ตัวนี้ ออกไปแล้วจะบอกว่ามันออกไป
นวัด ก็ยังไม่ได้ชี้ว่าดี
ยังชี้ว่ามันเสียก่อน
เพราะว่ายังสี่ยังมัน
มันเสียก่อนเพราะมันเป็นมหาโจรพยายะมันเสียก่อน ตัวนี้เจ้ากรรมนายเวรบอกก่อน นะเจ้ากรรมนายเวรว่าอย่างนี้ก่อนว่ามันเสียนะแต่ความเสียตัวนี้เนี่ย
สี่เจ็ด
มันอยู่แค่เป็นความคิด
สี่เจ็ด
ฟังให้ดีนะ แค่ความคิดที่เขาปรุงแต่งของเขานะเจ็ดนี่คือการปรุงแต่งนะ คิดเงียบๆฝังใจอยู่หรือ ตัวเขา จะต้องเจอเรื่อง เกี่ยวกับโรคภัยที่อยู่กับตัวเขาพยายะตามมา และเป็นโรคภัยในช่องท้องก็ได้
อย่างนี้ไล่ไหมคะ
เนี่ยไล่มาเนี่ย
ร้ายแรงไหมคะถ้าจะดู
ไม่ร้ายแรงก่อนเพราะมันอยู่ฝังนี่ไม่มีใครดูออก
มัน
ใต้ดิน
เงียบ
เงียบๆค่อยๆสั่งสมมาเรื่อยๆสี่จากนั้นมาขึ้นมาโชว์มาเห็นว่าเป็นสี่หนึ่ง
สี่มาหนึ่ง
หนึ่ง พระ
หนึ่งมันดันเป็นบอกว่ามหาสิทธิโชคยาติมันจะต้องไปหาสภาพแวดล้อมถ้าเอื้ออำนวยเจอคนดีเนี่ยสุภะปัตตนิอย่างนี้แหละเจอคนที่เคยสร้างบุญร่วมกับเขามาบุพเพสันนิวาสทำให้เขาเนี่ยก็จะช่วยแก้ปัญหาพวกนี้ได้ชีวิตเขา
ให้เขาไปหาทางเจอเอาเอง
นี่
ต้องไปเจอเองครับแล้วเขาถึงจะเจอ ภาวะในกิจวัตรประจำวันที่เขามีใน2112หมุนเงินไปทำงานไปหมุนไปทำงานไปแล้วถึงจะเจอคู่เขาดีมีศักดิ์มีสีเนี่ยโภคทรัพย์สมบัติเกียรติยศชื่อเสียงก็มาสุภะเนี่ยมหาสีโชคยาตินี่เขาเนี่ยหนึ่งมาขึ้นต้นสวยใช้ได้ทีเดียวเนี่ย แล้วในนี้บอกว่าอ่ะยุคนี้มันเริ่มฉายแสงให้เห็นแล้วว่าจะมาเพราะตรงกันเลยไหม ถึง29พออายุ20เจอแล้วครับ
ยังไม่ 20
อายุ20 ก็ปีหน้า
6 ปีอ่ะนับไปดิ
อีก2 ปี
เฮ้ยแต่มันอยู่6 ปีไง
อันนี้
6 ปีมันก็จะเจอมาบอกว่านี่ทุกขังก่อน
ถูกแล้ว
เนี่ย มันจะมาเจอนี่บอกทุกขัง
หนึ่งเจอห้า
หนึ่งเจอห้าทุกขังคู่มิตรเจอกันแล้วก็ทุกขังแล้วจะได้ร่วมปรึกษาหารือกันทำยังไง เจอคนรักก็ได้อายุ20เนี่ยจะมีคนรักที่มัน เป็นเนื้อคู่เข้ามาหาก็ได้
ต้องอายุ20ใช่ไหมคะ
20ไปแล้ว20ถึง 26
20 บอก20ถึง20
25ดีถ้าบวก6อ่ะมัน6อ่ะบวก6บวก19เป็น 25 19ก็บวกอีก 6ก็เป็น26
อันนี้มันเขียน 19 19 19ต้องบวกอีก6
25พูดผิดแล้ว1ก็เริ่มจาก20 20ถึง25ถึงจะใบจะเพศ
แล้วก็ต้อง20ต้องนับตั้งแต่20ขึ้นไปใช่ไหมคะ
ใช่20นับไป6 ปีก็ถึง25นะ นี่แหละเหตุผลแล้วว่าเขาจะเจอเอาตอนนั้น
แต่อันนี้เสวย นี่
ไอ้นี่ถ้าเสวยไงถ้าเสวยมันจะมาถึงตอนนั้นแต่ตอนนี้มันถึง19ไง19ก็ปีนี้สุดท้ายแล้วไง
ของดาวห้า
อืม ก็คือจะ
ที่ดาวห้าจะทำงานตรงนี้ไง
สุดท้ายแล้ว
สุดท้ายแล้วไงนี่ตอนนี้ไปนี่เขาก็ได้เจอมิตรแล้วนี่ หลังเมษามานี่เขาจะเจอ มิตร คู่มิตรปรึกษาหารือคุยหรืออะไรกันได้เนี่ย ว่าเจอ
ห้าเขาเป็นใครธนันพันธุ
เนี่ย
ราศี
การงานอาชีพที่เขาอยากจะทำก็เจอเพื่อนเจอฝูงเจออะไรก็ได้หรือถ้ายังเรียนไม่จบก็ยังเรียนอยู่ก็ได้แล้วแต่เขาศึกษาหาความรู้เพื่อเกียรติยศชื่อเสียงตัวเองอยู่ก็ได้แล้วแต่เขาจะเลือกทางเดินยังไง อยู่ที่เขาแต่ตอนนี้บอกมันวุ่นวายปีนี้บอกเลยราหูวุ่นวาย
จอน
ตอนปีนี้อายุ19เนี่ยวุ่นวายเบื่อเรียนด้วยซ้ำ
เขาไม่เรียนแล้ว
ไม่เรียนแล้วเห็นไหมก็ต้องทำงาน
แล้วทำไมถึงเบื่อเรียนครับเนี่ย
อ่ะ ก็ราหู
เบื่อ
วังวนมันก็ไปเจอแต่สิ่งมันก็สิ่งทางโลกียวิสัยไงชอบไปทางนี้ไปแล้วไง มันก็ไปสนใจการเรียนแล้วไง
อ๋อ
แล้วเพราะห้าจะกลายเป็นกาลกินีไง ศาสตร์วิชาการทั้งหลายธรรมะธรรมโมเนี่ยมันก็เริ่มไม่ค่อยสนใจแล้วเอาทางโลกียวิสัยดีกว่ามันเพลิดเพลินกว่า นี่ไงเพลิดเพลินกว่าพวกดาวสี่เขาดันเป็นเสียด้วยไงนี่ไง จะเจอเพื่อนไม่ดีต่างหากในสารชาตินี่
ต้องปรับ
มาจูงไปทางไม่ดีไง
ต้องอายุ19อัพ
20น่ะ คือ 20ก็เริ่มเปลี่ยนปูมใหม่เนี่ยปูมอาทิตย์มาแล้วไงมหาสิทธิโชคจะมาหาเขา
20ถึงจะพ้น
หนึ่งธงชัยนี่ก็คือสวยไงสังคมเขานะแล้วถึงจะเปลี่ยนไปเงี้ยเราคิดไปปีหนึ่ง นี่ไงพอคิดปีหนึ่งปุ๊บมันอยู่ตรงนี้แล้วไงนี่ไงดาวห้าจะกลายเป็นมนตรีแล้วเห็นไหม
อืม
ตนแลเป็นที่พึ่งแห่งตนมาแล้ว
อืม
แล้วก็จะเจอคนดีแล้ว
ปีหน้า
ดาวความเป็นอยู่ทุกขังแล้วนี่ไงมันเจอแล้วนี่ไงกรรมเก่าจะพาให้เขาดิ้นรนมาเจอแล้วแล้วห้าก็มาเจอสอง
ห้า ห้ามาสอง
นี่ไงภริยางมาแล้วไง
อืม
จัดสรรหาชีวิตอะไรเลือกคู่แต่งงานด้วยตัวเอง คนอื่นไม่ต้องมายุ่งเขาจัดการเขาเองได้
อืม
แล้วดาวศุกร์ก็บอกนี่จัดระเบียบชีวิตแล้วไงนี่ไง
54
2 3เนี่ยคู่มีเสน่ห์ก็เกิดมา
สองสามคู่มีเสน่ห์ สาม
เหมือนนางจันอยู่ในพระอบอ่ะแล้วก็วิทยาธรมาแล้วก็ มาเกิด แย่งผัวแย่งเมียเขา
ฮะ
<laughs> ในประวัติทักษาไง
ไม่ใช่อันนี้เขาบอกว่า ลูกหนูแย่เขาเหรอ
ไม่ใช่พูดถึงประวัติ
อ๋อต่อไปสาม
เขาได้จัดระเบียบชีวิตของเขาแล้วเขามีเสน่ห์ของมันเขาจะดึงดูดมาเองแหละไม่ต้องกลัวว่า นะแล้วเขาจัดเรื่องคู่ครองเขาเอง แล้วเจอดาวศุกร์เข้าไปด้วยเนี่ยมหาโภคะนี่เขาสักกาเขาคิดเลยแล้วนี่ไง64ก็อีก เนี่ยเห็นไหม
คู่ดินดำ
ดื่มด่ำฝังใจ เนี่ยกับเพื่อนฝูงคนนี้นี่นะ นี่
แต่ว่าถ้าเกิดเขาเจอคู่ก็คือจะดี
มาวนนี่นี่ งานการ ไม่แน่เพราะยังไม่เห็นดวงคู่เขานี่ เพียงแต่เขาต้องเจอคนที่จะรู้ใจ คนที่จะรู้ใจนะอาทิตย์ก็มาดูชื่อเขาชื่ออะไรมเหกรรมได้เท่าไหร่
มัทุรดา
ดอเด็กก็ล่างเจอดาวเจ็ดอีกแล้ว เห็นยัง
ค่ะ
ทำให้เขาเก่งแต่เก่งทางด้านไม่เชื่อมั่นตัวเองเนี่ย แต่ไม่ได้เสียนี่ไงมันเนี่ยถ้าเขาอ่อนเข้าหาพระได้ก็เป็นคู่โชคลาภใหญ่นี่ไง นี่ไงคู่โชคลาภใหญ่เรื่องอะไรเรื่องหน้าที่ทองเงินทองเท่าไหร่เนี่ย ก็มีทรัพย์ขึ้นมา แต่เจ็ดดันนี้บอกชี้ก็ไปบอกมันเจอแต่สิ่งที่เขาคิดและเป็นดาวพุธเสียหายต้องมีคนสอนถึงจะดี สอนเรื่องอะไร ใช้วาทศิลป์พูดยังไงให้คนอื่น ฟังเขา นี่เราจะแปลงกาลกินีตัวนี้ พยายะตัวนี้เนี่ยให้สังคมแก้ปัญหาชีวิตเขาได้ยังไงอยู่ที่การฝึกฝน ถ้าฝึกฝนได้ก็โอเคเพราะมันเป็นคู่สมพลกัน
ต้องให้เขา
สมประโยชน์ จะแก้พยายะตรงนี้พูดจาไม่เพราะตรงนี้ได้ยังไงเอาพูดคำว่าไม่เพราะนี่ออกให้ได้ก่อนละแล้วเพราะมันเป็นขุมทรัพย์ของเขา พุทธเนี่ย ชีวิตต้องดิ้นรนทำมาหากินเลี้ยงอะไรนี่ต้องใช้ปาก
อืม
นะ นี่ใช้ปากแล้วมันถึงจะสำเร็จ
และอันนี้ถ้าเกิดอนาคตภริยาจะแต่มันเป็นมหาอุบาทอะค่ะ
ก็นี่ไงถึงบอกคุยกันได้ไม่กี่คำเนี่ยแล้ว คนแรกที่รักกันแต่งงานกัน จะมีเหตุผกผันทำให้เขาต้องเลิกกัน
เหตุเพราะว่าอะไร
นะเพราะดาวพยายะมันทำลาย